สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้เป็น ready to eat meal นะครับ เขียนป้ายอย่างนี้ อยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ แต่ละประเทศเขาก็จะมีเมนูอาหารหลายอย่างที่เอามาทำแบบกึ่งสำเร็จรูปที่ บางประเทศไม่คิดว่าจะทำกัน แต่ว่าอันนี้เขาก็ทำกันนะฮะ เมืองไทยต้องคิดไม่ถึงแน่ๆ แต่อันนี้เขามาทำกันนะครับ Green Bean นะครับ ถั่วเขียวนั่นเอง ผมสันนิษฐานว่ามันจะเป็นถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะครับ นะฮะ ใส่น้ำร้อนลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีช้อนให้ครับ ช้อน มีอะไรอ๋อ sweetener นะครับ อ่า sugar cane base ก็คือบอกมาจาก อ่า เป็นแบบมาจากน้ำตาลอ้อยนั่นเอง sugar cane แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นถั่วนะฮะ เดี๋ยวฉีกซองแล้วก็ใส่ดูครับว่าเป็นยังไง นะครับ อันนี้ใส่หวานลงไปน้ำตาลนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำร้อน อ่า มาดูว่าจะเป็นยังไงครับ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลกึ่งสำเร็จรูป โอ้โห เมืองไทยไม่มีครับ เดี๋ยวผมตื่นเต้น <laughs> อยากอยากดูว่าเป็นไง นี่ครับฉีกซองมาแล้ว ผมนึกว่า จะเป็น นิ่มๆ เอ้ยเป็นแบบมาสำเร็จแล้ว แต่ไม่ใช่นะ เป็นผงผงผงมานะครับ ต้องเติมน้ำร้อนลงไป นะฮะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวน้ำร้อนเดี๋ยวใส่น้ำตาลลงไปนะฮะ ดูซิว่าเป็น ยังไงปิดฝาครับปิดฝา อืม ก็บอกว่ากี่นาทีเนี่ย เดี๋ยวนะดู โอ้ ห้าถึงเจ็ดนาทีนะครับหมอบอกต้องคนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องคนก่อน ห้าถึงเจ็ดนาทีเลยใช้เวลาพอสมควรครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวคนก่อนนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นคล้ายๆกับโจ๊กอะไรเงี้ยถ้ามันไม่คนเนี่ย ไอ้ น้ำร้อนมันไม่เข้าไปใน ตัวถั่วเขียวนะฮะ เติมน้ำร้อนไปเพิ่มอีกหน่อยนึง แล้วก็โอ้โหเติมเกินขีดเข้ามาละ ปิดไว้ครับเขาบอก ห้าถึงเจ็ด นาที รอครับ Green Bean นะครับนะฮะ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลครับผม
ล่วงหน้าอยู่ก่อนแล้ว
นี่ครับ
ตั้งชื่อไว้ด้วยความหมายที่เหมาะสม
มาเปิดดูครับผ่านมาพอสมควรแล้วน่าจะห้านาทีแล้วนะ
สมบูรณ์นั้น ใครไปถึงก็หมายถึงได้รับความชุ่มชื่น สามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้
ถั่วลงนอนก้นนะฮะ
ไว้เช่นนั้น ถัดไปจึงจะถึงทะเลสาบมรณะ
กวนอีกทีครับผมว่าหลักการเดียวกับโจ๊กนั่นเองนะฮะ
ตาย ฟังตามชื่อของมันแล้ว
แต่
ก็ทำให้รู้สึกเหมือนกับ
แต่ของเรา ครับก็หลักการเดียวน่าจะแบบโจ๊กนะฮะ นี่ครับผมใส่น้ำเยอะไปหน่อย ชิมดูครับ อืม ก็อร่อยดีครับหวานนิดๆแต่ความเป็นถั่วเขียวค่อนข้างเยอะไปนิดนะฮะ ถ้าใครไม่ชอบอะไรที่มันถั่วเขียวเยอะเนี่ยอาจจะไม่ชอบอันนี้นะฮะ ก็หลักการเดียวกับ ข้าวต้มโจ๊กนะฮะ เราเทน้ำร้อนใส่ใน ถั่วเขียว ที่ครับทำกึ่งสำเร็จรูปมาแล้วนะครับก็คืนกลับรูปไปตามเดิมนะฮะ ก็พอให้หายคิดถึงถั่วเขียวต้มน้ำตาลได้นะครับ แต่ว่าความเป็นถั่วเขียวเนี่ยมันเยอะไปนิดหนึ่งนะ อันนี้ก็รีวิวกันให้ฟังว่ากันตรงๆ ผมเห็นมีถั่วแดงด้วยนะ ซึ่งอะไรแบบนี้เมืองไทยไม่มีนะครับไปเจออะไรแปลกๆผมก็จะพยายามเอามา ฝากกันอย่างนี้นะฮะ ก็ถั่วเขียวต้มน้ำตาล กึ่งสำเร็จรูปครับ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube จากประเทศมาเลเซียครับ แต่ประเทศเขาก็มีอาหารแปลกๆไป ตอนนักเดินทางก็ชิมไปเรื่อยครับผมสวัสดีครับ